สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการใช้นะครับ เครื่องวัดและวิเคราะห์พลังงานนะครับ ยี่ห้อ Digicon รุ่น DW-680 ครับ เรามาดูในส่วนของการตั้งค่านะครับ พื้นฐานก่อนใช้งานนะครับ แนะนำปุ่มคร่าวๆนะครับ เราจะมี function key ครับ อยู่ สี่ ปุ่มครับ เอฟ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาไว้เลือกหัวข้อต่างๆครับ ที่อยู่ที่หน้าจอครับ แล้วก็มี arrow key ครับ บนล่างซ้ายขวาอยู่ตรงกลางครับ แล้วก็ปุ่มตกลงครับ ที่เราจะเริ่มใช้กัน อันดับแรกครับ เราจะเริ่มการตั้งค่าพื้นฐานครับ เราเข้าที่หัวข้อ Setup ครับ ให้เลื่อนซ้ายหรือขวาครับ ให้เคอร์เซอร์สีเหลืองอยู่ที่ Setup ครับ แล้วกดโอเคครับ แล้วก็กดบนล่างครับ เพื่อเลือกหัวข้อ Network Parameter ครับ แล้วกดโอเคครับ ทีนี้เราสามารถกดได้ทั้งปุ่มตรงนี้ครับ แล้วก็ที่ function key ครับ ผมกดที่ function key ครับ ถ้าเราต้องการออกครับ กดที่ เอฟ หนึ่ง ครับ ถ้าเลื่อนขึ้นนะครับ กด เอฟ สอง ครับ แล้วเลื่อนลงกด เอฟ สาม ครับ ลองดูครับนะครับ ผมลงกดเลื่อนขึ้นครับ กดกลับไปครับ กดเข้าไปโดยการกดโอเคครับ นะครับ หัวข้อแรกครับก็คือ Wire Mode ครับ ก็คือรูปแบบในการต่อสายครับ กดโอเคครับ เราจะมีในส่วนของหัวข้อครับว่าตอนนี้เป็นระบบการต่อสายแบบไหนอยู่ครับ และใช้ ซี ที กี่ตัวครับ แล้วก็มีรูปต่อพร้อมใช้งานครับ เรากดโอเคครับ แล้วก็ทำการเลื่อนครับ ระบบไฟฟ้าที่เราใช้ครับ ในที่นี้ผมเลือกมาเป็น สาม เฟส สี่ สาย สาม ซี ที ครับ แล้วกดโอเคครับ พร้อมรูปในการต่อ กดย้อนกลับไปครับ กด เอฟ หนึ่ง กดเลื่อนลงครับ Frequency ครับ เลือกความถี่นะครับของระบบที่เราตรวจวัดครับ มีให้เลือกเป็น ห้าสิบ เฮิรตซ์ และก็ หกสิบ เฮิรตซ์ครับ เลือกที่ ห้าสิบ ครับ กด back กลับไปครับ ต่อมาเลือกที่ normal voltage ครับ กดเลื่อนลงมาครับ กดโอเคครับ กดโอเคครับ แล้วก็ทำการกดเลื่อนซ้ายขวาครับ เพื่อไปหลักที่ต้องการตั้งค่า กดขึ้นลงครับในการปรับค่าแต่ละหลัก ในที่นี้เป็นแรงดันปกติครับ เป็นแรงดันอ้างอิงในระบบครับ เพื่อเทียบกับแรงดันที่อาจจะสูงเกินไปต่ำเกินไปครับ ของประเทศเราครับ อ้างอิงที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ครับ เอ ซี ครับ แล้วก็กดโอเคครับ กด back กลับไปครับ เลือกที่ current sensor ครับ ที่ Current Sensor จะมี Current Sensor Parameter และก็ Current Sensor Error ครับ เราเลือกที่ Current Sensor Parameter ครับ จะมีการปรับการตั้งค่าครับชนิดของเซนเซอร์ครับ ทั้งในเฟส A B C แล้วก็ N ครับ Sensitive Length แล้วก็ Ratio ครับ การเลือกที่ไปหัวข้อต่างๆครับ กด Arrow Key ได้ครับ เลื่อนขวาหรือซ้ายไปเรื่อยๆครับ สังเกตนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เฟส A B C ครับ ตรงท้ายเป็น Rogowski Coil ครับ กดเลื่อนลงมาครับ เรื่อยๆ ก็จะไปหัวข้อต่างๆครับ เฟส A B C ครับ เรากดที่ Type ครับ จะเลือกได้สองแบบครับว่าเป็น Rogowski Coil หรือว่า ซี ที ครับ โดยชุดที่แสงชัยจัดมาให้ครับ จะเป็น Rogowski Coil ครับ กดโอเคครับ จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็จะมีพารามิเตอร์ในส่วนของ sensitivity ครับ แล้วก็ length ครับ ชุดที่แถมมาให้พื้นฐานครับ sensitivity เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบ มิลลิโวลต์ per กิโลแอมป์ครับ แล้วก็พิกัดจะอยู่ที่ หกร้อย แอมป์ครับ ที่เฟส A B C ครับ เราก็ต้องเลือกเป็น Rogowski Coil Sensitivity นะครับ เลือกเป็น ห้าสิบ มิลลิโวลต์ กิโลแอมป์ครับ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ เราก็กดเลื่อนหลักในการปรับตั้งค่าครับ แต่โดยปกติจะค่าพื้นฐานจะตั้งมาให้อยู่แล้วครับ แล้วก็ length ครับ จะอยู่ที่ หกร้อย แอมป์ครับ กดโอเคเข้าไปตั้งครับ กดซ้ายขวาในการเลือกหลักนะครับ แล้วก็กดบนล่างในการตั้งค่า แล้วก็ ratio ครับ จะเป็นหนึ่งนะครับ ก็สามารถเข้าไปตั้งได้นะครับ ทางเฟส N ครับ ก็กดเลื่อนลงมาครับ ในส่วนของกระแสนิวตันก็เป็น Rogowski Coil นะครับ ตรง sensitivity ก็เป็น ห้าสิบ มิลลิโวลต์ per กิโลแอมป์ครับ ที่ ห้าสิบ เฮิรตซ์ แล้วก็ในชุดที่ให้มาในส่วนของกระแสนิวตันเนี่ยนะครับ ตัว clamp นะครับ Rogowski Coil ให้มาก็เป็น หกร้อย แอมป์เหมือนกันครับ ก็เป็น หกร้อย แล้วก็ ratio เป็น หนึ่ง ครับ ในชุดเพิ่มเติมเนี่ยก็จะปีอยู่ที่ สามพัน แอมป์นะครับ แล้วก็ในส่วนของที่ หกพัน แอมป์ครับ เมื่อตั้งเรียบร้อยแล้วก็กด back กลับไปครับ แล้วก็หัวข้อถัดมาครับ กดเลื่อนลงมาครับที่ current sensor ครับ กดโอเคครับ จะเป็นการปรับตั้งค่าครับ กรณีที่เรารู้ว่า เอ๊ะ เราวัดกระแสเฟส A B C แล้วนะครับ แล้วเราจะปรับบวกเพิ่มลดค่านะครับ ในแต่ละเฟสนะครับ เราก็สามารถปรับได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของค่าของกระแสหรือว่าค่าขององศาทางไฟฟ้าครับ ในแต่ละหัวข้อก็กด arrow key เลื่อนได้ครับ แล้วก็กดโอเคครับ เข้าไปปรับตั้ง กดซ้ายขวาเลื่อนหลักที่ต้องการตั้งและกดบนล่างในการตั้งค่าครับ โดยพื้นฐานแล้วยังไม่ต้องตั้งก็ได้ครับ แล้วก็กด back กลับไปครับ ต่อมาเป็น Voltage Sensor ครับ เราสามารถตั้ง ratio ได้ครับ กรณีที่เรามีการใช้ในส่วนของแรงดันที่เกิน หกร้อย โวลต์ เอ ซี ครับ และเราใช้ในส่วนของหม้อแปลงแรงดันไฟฟ้า เราก็สามารถตั้ง ratio ของแรงดันไฟฟ้าเฟส A B C หรือ neutral ได้ครับ กดซ้ายขวาเลือกหัวข้อที่ตั้งครับ แล้วก็ทำการกดโอเคเข้าไปตั้ง กดซ้ายขวาเลื่อนหลักครับ แล้วกดบนล่างนะครับ ในการตั้ง โดยพื้นฐานแล้วปกติแล้วไม่ต้องตั้งนะครับ นอกจากจะใช้หม้อแปลงแรงดันนะครับ ต่อมาในส่วนของ Zero Dip Subsection นะครับ จะเป็นในส่วนของการตั้งพิกัดแรงดันครับ บางทีบางกรณีเนี่ย เราสามารถตั้งได้ว่าแรงดันประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยที่เห็นเป็นน้อยๆเนี่ย เราอยากให้มันไม่โชว์เป็นค่าระดับแรงดันต่ำๆ แต่อยากให้โชว์เป็นระดับที่แรงแรงดันเห็นเป็นศูนย์เลยครับ เราก็ตั้งเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเฟส A B C แล้วก็ N ครับ ก็สามารถกดโอเคเข้าไปตั้งได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติแรงดันของเราอยู่ที่แรงดันปกติอยู่ที่ หนึ่งร้อย โวลต์นะครับ แล้วเราบอกว่าแรงดัน เก้า โวลต์เนี่ย เราอยากให้มันเห็นเป็น ศูนย์ โวลต์ เราก็ปรับอาจจะปรับไว้ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ พอแรงดันมันยังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะตีค่าให้เป็น ศูนย์ โวลต์ได้เลยครับ ก็ปรับการตั้งค่าได้ครับ โดยปกติไม่ต้องปรับนะครับ ที่ neutral ก็ได้ ต่อมาด้านล่างครับ ก็จะเป็นในส่วนของกระแสด้วยนะครับ เราก็สามารถปรับเปอร์เซ็นต์นะครับ ว่าให้แรงดันหรือว่ากระแสเนี่ยเกินกี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะเห็นเป็นตัวเลขตรงๆได้ ถ้าต่ำกว่าก็จะตีเป็น ศูนย์ โวลต์ หรือว่ากระแส ศูนย์ แอมป์ได้เลยครับ แล้วก็เข้าไปที่ current ครับ กดโอเค แล้วก็ตั้งได้ครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ของกระแสปกตินะครับ ถ้าในที่นี้เราเทียบก็คือเทียบที่ หกร้อย แอมป์ครับ ก็ได้ทั้งเฟส A B C แล้วก็ neutral ครับ back กลับไปครับ โดยปกติไม่ต้องปรับก็ได้ครับ Harmonic Calculation ครับ Threshold นะครับ ก็สามารถตั้งค่าในตัวของ Harmonic Threshold ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของแรงดันนะครับ ก็กดโอเคเข้าไปครับ แล้วก็ตั้งกด back กลับมาครับ แรงดันนะครับ แล้วก็ตั้งนะครับ แล้วก็กดโอเคครับ แล้วกดไปที่กระแสครับ แล้วก็เลื่อนซ้ายขวาครับ กดบนล่างในการตั้งค่าได้ครับ แล้วกดโอเคครับ ในที่นี้แล้วแต่เราครับ แล้วก็กด back กลับไปครับ แล้วก็ Event Setup ครับ กดโอเคครับ เราสามารถตั้งในส่วนของค่า Event ต่างๆครับ ของระบบไฟฟ้าหรือพวกคุณภาพไฟฟ้าได้จากหน้านี้ทั้งหมดเลยครับ นะครับ ในที่นี้ก็กดโอเคเข้าไป แล้วก็กดเข้าไปตั้งค่าได้เลยครับ ในที่นี้ครับ แล้วกด back กลับไปครับ แล้วก็ Demand Setup ครับ กดโอเคครับ มีทั้งแบบ Fix นะครับ แล้วก็แบบสไลด์ครับ ถ้าแนะนำนะครับ ให้ตรงที่สุดก็จะเป็นแบบสไลด์ครับ ก็สามารถตั้งช่วงเวลาในการคิด demand ได้ครับ ของประเทศไทยก็จะอยู่ที่ สิบห้า นาทีครับ ก็กดโอเคเข้าไป กดซ้ายขวาเลื่อนหลักนะครับ กดบนล่างตั้งค่านะครับ แล้วกด back กลับไปครับ แล้วก็ถัดมาครับ ก็คือในส่วนของ ซี โอ ทู emission factor ครับ ค่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ครับ ก็กดโอเคครับ แล้วก็เราก็สามารถตั้งได้ว่า กี่กิโลกรัมก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ต่อกี่เมกะวัตต์อาวครับ กดโอเคเข้าไปครับ แล้วก็เลื่อนซ้ายขวาในการเลือกหลัก กดบนล่างในการตั้งค่าครับ แล้วก็กดโอเคครับ กด back กลับไปครับ ต่อมาก็เป็นในส่วนของค่า K factor ครับ ก็สามารถกดโอเคเข้าไปได้ แล้วก็ตั้งได้ครับว่าต้องการเท่าไหร่ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบ ยู เอส หรือว่า อี ยู ครับ ในที่นี้ แล้วก็แก้ไขค่าได้ครับในแบบ อี ยู back กลับไปครับ เห็นไหมครับ การตั้งค่าพื้นฐานนะครับ เพื่อที่จะใช้งาน power meter นะครับ ยี่ห้อ Digicon รุ่น DW-680 นะครับ ง่ายนิดเดียวครับ